สวัสดีค่ะ พี่นี่สาวอุดรคนโกค่ะ พี่นี่เมียฝรั่ง nsp channel พี่น้องค่ะ มื้อนี้พี่นี่สิพาไปเที่ยวมาเที่ยว Sion เนาะค่ะเนาะมาค่ะ มาไปเที่ยวที่ Sion กัน ตรงนี้อยู่ที่ร้านขายรองเท้านะคะ รองเท้าที่ที่สวิตเซอร์แลนด์ค่ะเป็นแฟนกำลังเดี๋ยวเบิ่งเกี่ยวอันไหนบ่นี่ซื้อดีดีๆเด้แฟนพี่นี่ซื้อรองเท้าดีดี T'as acheté ici des fois?
Ouais, ouais. Ouais, j'aime bien ce magasin. Ils ont vraiment des... Ils ont vraiment beaucoup de choix, quoi. Beaucoup, beaucoup de choix, ouais. Beaucoup de choix.
Par rapport au prix en Thaïlande, c'est quoi? C'est c'est plus cher ici?
Euh, pas spécialement.
Pas spécialement, parce que ici, il y a cinquante pour cent, non?
Oh, ouais, même pas ça, mais des fois, les, les, les chaussures haut de gamme en Thaïlande, elles sont assez chères.
ซื้อรองเท้ายี่มียี่ห้อนี่ ซื้อที่นี่ดีกว่า จะได้ถูก บางทีก็มีลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะคะ สวยบ่คะที่ Sion เนาะ สวยสวยสวย เมืองเก่า เป็นตึกเก่าๆ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบ ยี่สิบ สามสิบเปอร์เซ็นต์นะคะ เสื้อผ้า ค่ะกำลังอาหารเที่ยงเนาะค่ะเนาะที่ Sion
Tu dis Victor, c'est celui
T'as pris de quoi?
Ça, c'est salade de poulpe avec
qui était, qui était à la
คือสลัดสลัดแต่ปลาหมึก
croquettes. Avec croquettes.
กับ croquette ไหน croquette นะ
Et c'est qui qui était chez Yvette?
นี่ปลาค่ะ พี่นี่เอาปลาเนาะค่ะเนาะ
José. José. Connu.
วันนี้อาหารรวมกันสองจานนะคะ สองพันกว่าบาทค่ะ เอฟ ซี ค่ะ
Non, pas celui-là, pas Eric. L'autre, José, ils sont partis en même temps. Parti de la Treille pour aller
C'est bon?
Ouais, trop bon.
à la Fontaine. Alors, il a suivi Victor. Alors, Victor, je sais pas lequel c'est. Puis maintenant, alors, ils sont là-haut.
T'as été mangé déjà depuis que t'es revenu?
Ont invité des, des gens que j'ai reçus,
Ah, mais t'as fait,
des gens que j'ai reçus pendant quatre jours là-bas.
t'as fait tout le, les fondus?
ปลาบ่สดค่ะ พี่ พี่นีว่าบ่แซ่บ ปลาบ่แซ่บ แต่ว่า อั่น ของแฟนไคแหน่อยู่ แต่พอของพี่นีปลาบ่แซ่บ พี่นีให้ แฟนตั้งครึ่งหนึ่ง
Je, euh, je fais déjà pas de poisson, mais
ค่ะ มันบ่คืออาหารบ้านเราปานใดดอกจ้ะ เอฟ ซี ค่ะ
Ah bon? Avec les lacs qu'il y a?
ทำเท่าที่ทำได้เนาะค่ะเนาะคลิป เฮ็ดเท่าที่ทำได้เพราะว่าโต๊ะมันนั่นแคบ
T'en as pas dans ta cave? Ah, t'as déjà trouvé? Non, parce que ça dépend de toi. Moi, je prends de toute façon le plat, ça. Il n'y a pas d'entrée avec, avec ça. Il n'y a pas d'entrée avec ça. Non, c'est un plat, voilà. Tu prends une entrée, je prends. Et toi?
Alors écoutez, je vais quand même prendre une salade de genoux, en entrée. Puis après, j'hésite entre les asperges ou le risotto aux asperges. Et c'est c'est copieux les deux. Euh, ouais. Bon, allons-y pour les as- les dernières asperges.
Avec du jambon? Et alors moi, je vais prendre en entrée aussi la salade de genoux.
Hmm. Tu vois?
Hmm.
Tu veux un peu?
Hmm. Un petit peu, ouais.
Tu dois aller où chercher? Comme pas déjà toi ou qui roule.
Prends six bouteilles. Prends six bouteilles de pâté de blanc. Et sinon, je mets deux bouteilles de Bordeaux novembre, deux bouteilles de... Non,
Yeah, c'est bon.
Hmm.
Yeah, il est très bon.
Mhm.
Yeah. จ้ะ
Lasagne.
พี่นี่คุยกับแฟนพี่นี่เนาะว่ากับข้าววันนี้ ถ้าเทียบกับอาหารมื้อวานที่พี่นี่กินบนเขา มื้อวานนี่แซ่บคักค่ะ มื้อนี้ อืม ไม่ บ่อร่อยเลย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะพี่นี่ให้มื้อนี้ แต่ว่าอาหารบนเขาพี่นี่ให้ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ เทียบกันบ่ได้เลยเนาะค่ะเนาะ
Oui, j'ai entendu.
M'a demandé quand j'avais mangé ตอนนี้จะกลับซีเยแล้วค่ะ ตอนนี้อยู่ Sion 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 กบซิตี้เนาะค่ะเนาะ อยู่ที่คบซิตี้ คนพรุ้งพล่านเนาะค่ะเนาะ เฮเซนฮูเซนเนาะค่ะเนาะเซนฮูเซน
จ้า พี่นี่ก็พามาเที่ยว Sion กันเนาะค่ะเนาะ ตอนนี้อยู่ในลาน อ่า สนามกว้างๆค่ะ อยู่หน้ากบซิตี้ค่ะ อ่า รถก็บ่ค่อยได้แล่นหลายดอกค่ะ อ่า สิมีแต่รถบัสเนาะค่ะเนาะ รถก็บ่หลาย เขาบ่ให้เที่ยวหลายหรือจั่งใดพี่นี่ก็บ่รู้ เพราะว่าบ่มีหลายปานใดค่ะ พี่นี่ก็มา Sion มื้อนี้ก็มานัดพบกับ อืม ญาติของแฟนเนาะค่ะเนาะ เพิ่นสิไปเมืองไทย แล้วบัดนี้เพิ่นอยากคุยกับแฟนพี่นี่ว่าไปเมืองไทยมีอิหยังน่าเที่ยวแหน่ประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ อ่า พี่นี่ก็คุยกันจบเรียบร้อยแล้ว พี่นี่ก็เข้ามา Sion มาเดินเที่ยวซื้อเสื้อได้ตัวหนึ่งค่ะ เอฟ ซี ค่ะ แล้วก็พากันกินข้าวเที่ยงอยู่ อ่า Sion นี่ล่ะค่ะ อาหารที่พี่นี่กินก็คือปลา ปลานึ่ง ของแฟนก็ อั่น ปลาหมึกค่ะ โอเคค่ะ พี่นี่สาวอุดรคนโก้ก็สิได้จบคลิปไปเพียงแค่นี้ค่ะ คลิปละคำค่ะ ปลาหมึกภาษาฝรั่งเศสว่า กาลามาค่ะ เอฟ ซี ค่ะ สวัสดีค่ะ ฝากรักฝากความห่วงใยทุกคนด้วยจ้ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ